มาในวันนี้
ไฟล์เสียงนี้ไว้ให้ดีเพราะพวกเจ้าจะไม่มีโอกาสได้ยินอีก
เจริญในบารมี สาธุเตือนตน ทบทวนพิจารณา คำอันเป็นดั่งทองคำ เป็นคำสอน เป็นข้อชี้แนะ ที่เหมือนกับ ได้รับการชี้ขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าทองคำที่อยู่ในปราสาท
พวกเจ้าได้มันขึ้นมาแล้ว นั่นคือขุมทรัพย์ทางปัญญาที่พวกเจ้าจะได้อะไรทุกอย่าง
สาธุสาธุ
กลับคืนสู่ตัวตนของทุกคนอย่างแท้จริง อริยทรัพย์ภายในได้ก่อเกิดกับพวกเจ้าแล้วให้แปลเป็นอริยทรัพย์ภายนอกได้อย่างสมบูรณ์นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในวันนี้ ใช่ใครอยากได้แล้วจะได้นะลูกนะ บุคคลที่ไม่อยากได้ยิ่งจะต้องได้อย่างแท้จริง ปู่ถึงบอกแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อริยทรัพย์ภายในไม่ใช่ใคร อยู่ๆจะได้ขึ้นมาถ้าเราไม่เป็นผู้บำเพ็ญตบะบารมี ให้เข้าถึงพร้อมแล้ว ไม่มีสิทธิ์ได้รับสิ่งเหล่านั้นอย่างแน่นอนแต่วันนี้พวกเจ้าได้รับอย่างเต็มที่
เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนา
การที่พวกเราได้เจอกัน มันเป็นบุญวาสนาที่ต้องได้ ดูแลพุทธศาสนาร่วมกันก็เท่านั้นแหละ ปู่ได้ให้สัจจาวาจาว่าปู่จะลงมาเก็บลูกหลานของปู่ให้บรรลุมรรคผลทุกรูปนามขึ้นไป ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ปู่ถึงได้ลงมาทำหน้าที่ทุกอย่างให้พวกเจ้าได้เห็นอยู่นี่ไง จงอย่าได้เวียนว่ายตายเกิดกันอีกเลยลูกเอ้ย หมดเวลาแล้วลูก สร้างบารมีให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ การให้โดยไม่มีประมาณ เหมือนดังที่พุทธองค์ได้ให้ไว้กับพวกเราถูกต้องไหม
ครับ <coughs> เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่
ทำไมปู่ถึงให้ นางรับพ่อครู เพราะท่านคือมหาอุปราชที่ดูแล ในส่วนของชัยวรมันทุกๆพระองค์อยู่เจ้าจะได้เห็นว่าเทพพรหมที่ลงมาแต่ละรูปนามนั้น มาทำหน้าที่อะไร เขาเหล่านั้นทำหน้าที่อะไรทั้งหมดทั้งปวงทำไมปู่ถึงบอกว่า ปู่เวสสุวรรณทั้งสี่ นำจิตญาณที่ขึ้นมาทั้งหมดวันนี้ที่เราปลดปล่อยพวกเจ้าเห็นไหม
ครับ
ว่าขึ้นมามากมายแค่ไหน